ครับเรามาต่อกัน อี พี ที่สองเลยนะครับ คอนเดนเซอร์ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนี้บวมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ถอดปิ้นออกมา เราจะได้มาเปลี่ยนคอนเดนเซอร์กันแล้วเราจะ รู้กันว่า มาดูกันว่า อะไรเสีย
อย่าซ่าเด็ดขาดนะ
คอนเดนเซอร์เสียเสียแน่แหละแต่ว่า
ต้องนี้บ้านเมืองก็มีกลุ่ม
จอมันจะเสียด้วยหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงเพราะว่า
เราเข้าใจพวกนี้แต่เราไม่เข้าใจ
ตอนนี้ภาพมันไม่ออกนะ
รู้ไหมหรือเรารู้กันอยู่แค่กลุ่มในโลกโซเชียลมีเดีย
จอมันมืด เราถอดออกมาเปลี่ยนดูกัน
หรือการขนาดเมืองถึงเวลาวันพ่อวันแม่เขาก็มาทำแบบนี้แต่เจ้าหน้าที่อาจจะมีกำลังไม่เพียงพอในการที่จะจับกลุ่มดำเนินคดีแหละ
ค่ะ ที่ไป
ใช่
ถอดน็อตพวกนี้ก่อนนะครับ
นี่
เล่นเราเนี่ย
เนี่ยแหละฮะราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสนามหลวงลานพระบรมรูปทรงม้าเสาชิงช้าวันสุดท้าย
เจอบ่อยครับพวกนี้ คอนเดนเซอร์บวมนะ
ช่วงต้นปีนะ
เขาไปดูไฟ
ไฟ
เขาประดับไฟ
ไฟ
เออทั่วกรุงเลยในในพื้นที่โซนตรงเนี้ยคุณผู้ชมก็จะประดับประดาไฟสวยงาม
เราก็ทำการถอดสายออก
คือรถของพี่ๆเขาแต่ละคันเป็นรถวุ่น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 
สายออกนะครับ
กลัวเอาจริงฉันตกใจ
เห็นไง
ตัวนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ต้อง
เอาบางคันเนาะ
เป็นอะไร
ถอดก็ได้
แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใส่
ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
ใส่เขาอยากให้โชว์ความเท่ของเขา
โอ้แล้ว
ซึ่งมันไม่เท่
วันนี้คันนี้ตำรวจเยอะนะ
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนี้ต้องเปลี่ยนออกทั้งหมดนะครับ
แล้วถามว่าตำรวจ
เปลี่ยนออกจนหมด
จับไหวเหรอ
ดูด้านหลัง
เอา ที่ไหนถาม
เป็นแบบนี้
แล้วเขาเขียนข้อหาอะไร
เรา เราจะทำการถอด
ใช่ไงคือหรือเขาจะมากลางคืนเขายังอยู่สถานที่ส่วนมากเท่าที่ดิฉันทราบมาก็คือเขามาเฉพาะคืนวันพิเศษ
ด้านล่างนะ แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็ด้านล่าง
คืนวันพ่ออันนี้ก็ถือเป็นวันพ่อวันหนึ่ง
ถอด ถอดหมุดพวกนี้ออกก่อนนะครับหมุดพวกนี้ถอดออกก่อนเพื่อความสะดวก
ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณรอดูสิบสองสิงหาคมไป
ของการทำงานของเรานะครับ
นี่ เรื่องเนี้ยคือคุณมาเล่าได้ป่ะคือดิฉันอะรู้มาตั้งแต่สมัยตัวเองอยู่ประถม
ทำการถอดหมุดพวกนี้ออก
ลองนั่ง
ไม่
สปอยไหม
เคยเคยอยากลองเคยอยากลองขอซ้อนเข้าไปคุณผู้ชมอันนี้อันนี้อยากรู้จริงในสมัยเด็กแล้วอยากรู้ว่ามันนั่งได้เหรอวะตามเพื่อนไปขอไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ครั้งเดียวเลิก
เออทำไมอ่ะ
อุ้ยคุณมันหนีตำรวจแล้วเวลามันหนีมันย้อนศรอะกลัวตายชีวิตไม่คุ้มแล้วหลังจากนั้นพอรู้ปุ๊บไม่เอาไม่ยุ่งเลย
แล้วจุดประสงค์ของการมารวมคืออะไร
สนุก
แค่มารวมเท่านั้น
มาสนุกแล้ว
รวมกันแล้วก็แยกย้าย
แล้วยิ่งตอนหนีตำรวจนะโคตรมันสำหรับคนที่เขาชอบแต่สำหรับเราเราขออนุญาต
ชีวิตมีค่าอย่าไปทำแบบนี้เลย
เราอาจจะชอบไม่ตรงกัน
เออพอออกมาแบบนี้บางคนนะกลับไม่ถึงบ้านหรอก
ความตายหรือไม่ก็ตีกันตาย
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยดิฉันไม่ค่อยเห็นมาแว่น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 แต่จะเห็นเป็นการรวมกลุ่มที่สนุก
เอาออกแค่สองตัวก็พอ
ไฟมากกว่า
ไม่ต้องเอาออกถึงสามตัวหรอก
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
เพราะว่าคอนเดนเซอร์ของมันมันอยู่
เนี่ย ปิดถนนแข่ง
เนี่ยดู
อยู่
กัน
ที่เขาจอดทีนะ
ตำแหน่งที่เราพอจะถอดได้
ของเนี่ยล้นมาบนถนนน่ะ
เออ
คือแล้วแบบเกิด
มือต้องจับกันแน่นๆเลยพวงมาลัยอ่ะไม่ต้องถือเลย
คุณต้องเป็นอย่างนั้นไปได้
ได้เลยไม่ต้องมาจุดเปล่าเลย
ลอง อ่ะเผื่อจะจำไม่ได้ทะเบียนของรถที่นั่นก็คือ
เพราะว่า เราก็หมุนตัวนี้มาเลย มา ดูครับ
เยอะแล้ว
ดำหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเขาไม่อยากจะมาเล่นอีกแล้ว
แสดงว่าใช้ความร้อนมากเลยนะ
เออ
อยากให้ต้องมีเรื่องกับที่เด็กนั้นครับ
ใช้กระแสไฟสูงมากเลยมันดำ
เอาไปร้านสะดวกซื้อหน่อยคุณผู้ชมยามกลางค่ำกลางคืนเชื่อว่าบางคนที่รู้สึกว่ามันขัดตอนอ่ะร้านเขาไม่ขายแล้วอ่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่าได้ทำพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคะมาถึงปั๊บจอดรถมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นคุณดูมือเขา
เป็นจุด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 ดำดำ นี่เราจะถอดตัวนี้ครับคอนเดนเซอร์ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับอีกสามตัว ลืมเสียบหัวแรง
อะไรฮะ
หัวแรงก็
ฮะ
เก่าแล้ว
ขว้างก้อนหินเข้าไปหีบหีบแล้วมุด
ไม่ค่อยจะร้อน
อุ้ย
มุดเข้าไปเลยขโมยเข้าไปในร้านนี้เนี่ยอันนี้เป็นร้าน C เอ่อซี
มาดูค่าของมันนะครับว่า
เจ Supermarket นะคะเทศบาลสายสี่ในเมืองขลุงจันทบุรีเข้าไปปุ๊บสิ่งที่หยิบเอามากลมหนึ่ง
ค่าของมันเท่าไหร่
อืม
เอามาแบนหนึ่ง
เหล้า
เหล้าเหรอเหล้า
เดี๋ยว กดหัวแรงให้มันร้อนก่อน
เอาทั้งกลมเอาทั้งแบนบุหรี่มาอีกห้าซองค่ะคุณผู้ชมไหนจะประตูเขาที่เสียหายอีกอ่ะแล้วก็เข้ามาไปทั่วทุกตัวดิเนี่ยคุณผู้ชมแล้วเขาไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดเลยนะคะหลังจากนั้นพอได้เสร็จปุ๊บทำไงวิ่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 งมันมุดรูเดิมกลับไปค่ะมาจากรูไหนมันมุดรูนั้นกลับไปล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวได้แล้วนะคะคุณผู้ชมจับได้ที่นากุ้งในพื้นที่หมู่สิบตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงของจังหวัดบุรีรัมย์
หัวแรงลืมลืมเปิด นะครับสองตัวนี้นะ
นายคนนี้ชื่อว่านายอลงกรณ์ค่ะรับสารภาพเลยไอ้ก้อนเดิมยังอยู่เขาไปปาทิ้งไปแล้ว
สองตัวนี้เราจะถอด แรกเราเอาตะกั่วลงไปก่อน
เขาไม่ได้เอากลับมาด้วยเขาบอกว่า
ตะกั่วลงไปใส่ของเก่าก่อนนะครับ
หิวเหล้า
พอเราจะได้
หิวเหล้าแล้วถามว่าทำไมไม่ซื้อ
จับขามัน ดัดขามันได้นะครับ
ตังค์ไม่มีแต่มันหิวเหล้ามันซิ่งมากเลยอ่ะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าตอนเนี้ย
ปิ้นจะได้ไม่ต้องแตก ปิ้นจะได้ไม่ต้องขาด
เดี๋ยวเขาปิดแล้วไงเขาก็คว้างปังเข้ามาปีนเข้ามาชอบอะไรชอบกลมมาเอากลมชอบแบนเอากลมเดิมไปด้วยบุหรี่อีกห้าซองเอาไปกินเอาไปดื่มเสร็จปั๊บโดนตำรวจจับ แล้วไม่กินเหล้าแล้วไม่สูบบุหรี่แล้ว
ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มจริงพี่
ยกขามันขึ้นนะครับให้มันอยู่ตรงรู
ติดคุกตามระเบียบค่ะแล้วนี่ไม่ได้มาครั้งแรกนะรอบสองคุณดูหลักฐานดิไอ้ที่กลมมาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วส่วนไอ้ที่แบน
ยังไม่ได้เปิด
ยังคงเป็นรีรีวะไม่ใช่แสง
ผงไหม
แสงใช่ไหมไม่รู้อย่าไปเดาเลย เออแต่เอาเป็นว่าเปิดกินไปแล้วครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
เรียบร้อย
อยู่หาเรื่องเลย
ครับ
ไม่รู้มันจะถอด
ขนาดนี้เลยเหรอ
ด้วยที่ดูดตะกั่วได้หรือเปล่านะโอ้ย
หิวเหล้าหิวเหล้าก็ไม่มีตังค์
อืมสมัยนี้คุณผู้ชมขโมยขโจรเนี่ยของบางอย่างเราคิดว่ามันไม่น่าจะเอามันก็เอาเหมือนกันครั้งนี้ร้านข้าวมันไก่นะครับตกเป็นเป้าคือโจรบุกเข้ามาแล้วก็ขโมยพัดลมเก่า
ขี้ตะกั่วล้น มันเป็นปิ้นสองด้านนะครับ
เก่ามากนะที่เขาไว้เปิดระบายความร้อนน่ะคิดว่าโจรมันคงขี้ร้อนนะครับคุณผู้ชมพอได้พัดลมเก่ามันก็เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหลบหนีไปครับ
ถอดได้
อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราครับรอบนี้นะไปแล้ว
ไหน
นั่นไง
เขาหยิบไปแล้วเหรอ
มันคว้าปุ๊บขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ไม่
ถอดไม่ออก
เปิดระบายความร้อนน่ะเออที่ร้าน ข้าวมันไก่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นรถเข็นด้วยซ้ำนะครับอยู่ตรงตลาดสุวินทวงศ์หมู่หนึ่งตำบลคลองอุดมชลจรครับอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราพอมันหยิบได้เสร็จปุ๊บออกจากร้านมันก็เพ่นแนบแล้วนะฮะหนีไปฮะเจ้าของร้านชื่อคุณพัชรินทร์ทองต้นอายุห้าสิบสี่ปีนะครับก็บอกว่าพัดลมตัวนี้ใช้เปิดระบายความร้อนตอนที่มันขายของก็เห็นว่าเป็นพัดลมเก่าไงคือเขาก็ตั้งทิ้งไว้ที่ร้านอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมีใครมันจะมาเตะตาแล้วก็หยิบเอาไปนะครับก็วางทิ้งเอาไว้วางมาเป็นปีๆไม่เคยหายช่วงเวลาเกิดเหตุครั้งนี้ก็คือประมาณตีหนึ่งครับของ
ตัว ตัวนี้อีกตัวนะครับ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์สีดำมาจอดหน้าร้านมันก็สำรวจอยู่พักหนึ่งแป๊บเดียวคิดว่ามันคงจะตัดสินใจแล้วแหละเอาอย่างอื่นไปมันใช้อะไรไม่ได้ก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาอะแต่มันคว้าพัดลมได้มันก็เอาแล้วก็หลบหนีไปนะครับส่วนตัวตำรวจตำรวจเนี่ยช่วยที่ร้านขายข้าวมันไก่หน่อยเขาบอกว่าอยากจะให้จับกุมมันมาเพราะความจริงพัดลมเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมายแต่ก็เดือดร้อนอยู่ดีอะมันเป็นเรื่องอะไรต้องไปหาซื้อตัวใหม่อะก็ตัวนี้ก็ใช้อยู่นะครับคุณผู้ชมก็กลัวว่าถ้าสมมติมันขโมยของเล็กๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้แล้วยังไม่โดนจับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันย่ามใจมันจะเริ่มเอาของที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วรอบนี้เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีจริงๆนะมาขอกันดีๆถ้าหิวเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ข้าวมันไก่ไม่เป็นปีๆมันไม่สั่ง
โอ้โหข้าวมันไก่คือเห็นพัดลมเขม่าก็เละไปหนาแล้วยังจะเอาอีกเหรอ
ก็จะ เออ
เดี๋ยวนี้ขโมยขโจรสมัยนี้อะไรมันก็เอาหมดนะฮะเชิญต่อที่หน้าจอทีวีเชิญใครเชิญพี่เชิญเฮียชูเฮียชูต้องดูข่าวนี้ด้วยตาอดีตนายกทักษิณบอกจะกลับมาอ้าวที่แฉไว้เมื่อคืนคนละเรื่องนะจะกลับมาแต่สถานการณ์ไม่ดีจะกลับมาตั้งรัฐบาลสถานการณ์ไม่ดีลุงโทนี่เลยขอสามร้อย
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวที่เราจะต้องถอด
ค่ะ
ขอสามร้อยลุยจัด
อยู่ตรงนี้
สามร้อยเสียงใช่ไหม
สามร้อยเสียงเอาไปทำไมเยอะแยะ
อ้าว
สามร้อยบาท
อุ้ย
ขอสามร้อยบาทในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ดูหน้าดูหน้าดูชื่อ
ขอตังค์ ทักษิณชินวัตร
ชินวัตร
น่าใช่ชื่อจริงไม่ใช่ตัวปลอม
เออ
รอบนี้ เป็นพวกนี้บอกผมกำลังจะกลับไทยเพื่อไปจัดตั้งรัฐบาลแต่ตอนนี้ติดขัดเรื่องค่าเดินทาง
อืม
พี่ผมขอสักสามร้อยได้ไหมโอนผ่าน True Wallet ขอสักสามร้อยจะจัดตั้งรัฐบาลเฮ้ยอย่าเพิ่งขำฟังต่อ
ขอโทษขอโทษ
ถ้าคุณโอนให้ผมผมจะให้เก้าอี้รัฐมนตรีกับคุณหลังจากที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
เดี๋ยวนะเราให้ให้กับใครก็ได้อย่างเงี้ย
มีสิทธิ์
ขอสามร้อยเลย
ที่คุณได้คุณมีคุณสมบัติเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีได้นะคุณต้องโอนสามร้อยก่อนถามว่าเชื่อไหมไม่เชื่อแต่กูชอบ
เออ
ชอบมากเลยชอบในความหน้าด้านของไอ้แก๊งนี้ได้ขนาดไหนจะบ้าเหรอเขามีเครื่องบินส่วนตัวและสามร้อยบาทจะไปจัดตั้งรัฐบาลอะไรได้
เออ ค่ะ
โอ้ค่าแรงขั้นต่ำนะพี่ต้น
ซื้อกาแฟที่เพนินซูล่าสักครึ่งแก้วยังไม่ได้เลย
เออ
เออ
นะฮะนอกจากอดีตนายกทักษิณลุงโทนี่วูดซัมจะโดนไปแล้วยังมีอีกคนก็โดนเหมือนกัน ผู้ว่าชัชชาติผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์บอกช่วยโอนตังค์ให้หน่อยจะดำเนินการเนี่ยทำอะไรบอกขอห้าร้อย
อ๋อ
ขอห้าร้อยทำอะไร
แก้ปัญหาน้ำท่วม
แก้ปัญหาน้ำท่วม
เดี๋ยวโอนคืนให้
ถ้าได้ตังค์แล้วเขาก็ส่งตังค์กทมมาโอนคืนให้ลิซ่าแบ็คพิงค์
เออ
ที่เขาระดับมหาเศรษฐีโลก
เขาเป็นเจ้าของอสังหาอย่างดังๆนะ
รวยสุดตอนนี้แล้วลิซ่าแบ็คพิงค์เขาก็โดนเหรอก็โดน
เอายังไงคะ
งานของเขาทราบไหมอีลอนมัสก์ จะไปเหยียบดาวเนปจูน
เออ
ขอสามร้อยบาท
มีปัญหาด้านการเงิน
บิตคอยตอนนี้กำลังไม่ค่อยคล่อง
ซื้อบิตคอยน์
แล้วให้ส่งเป็นบัตรส่งบัญชี
เนี่ยแล้วผมจะส่งรถเทสลามาให้
โอ้เลขสามร้อยเหรอ
สามร้อยบาท
เอา
ตัวนี้ค่าของมันอยู่
พี่มา พี่ให้บัตรนี้ได้เอารถเทสลา
เอาเลขบัญชีมาเอาเลขบัญชีมาอยากได้เซรั่ม
สามร้อยสามสิบสามสิบห้าโวลต์นะครับสามร้อยสามสิบไมโครสามสิบห้าโวลต์
ไม่มีใครเชื่อมันหรอกมัน ชอบความหน้าด้านของมันเออจริงฮะ
ส่วนไอ้ตัวนี้สองตัวนี้
มันหลอกกันไม่ได้มันไม่มีใครเชื่อจริงๆ
สี่ร้อยเจ็ดสิบยี่สิบห้าโวลต์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบห้าโวลต์ นี่ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ
เพราะว่าหนู
ตำแหน่งสองตัวสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ร้องไห้
ยี่สิบห้าโวลต์ ตำแหน่งตัวนี้
ไม่ไม่มีใคร
สามร้อยสามสิบ สามสิบห้าโวลต์นะครับ
ก็จะทุ่มให้ไม่รู้กี่กี่พันกี่ร้อยล้าน
เออศิลปินเขาไม่ต้องเสีย
ตัวจริงค่ะ
หาอะไรก่อน
ตังค์เออ
เอานี่
มีหรือเปล่า
คุณดูประโยคไว้ข้างล่าง
ว่าไง
พี่จีซูก็อยู่ด้วยนะคะ
จะโอนให้พี่จีซูอีกสักคนหนึ่งก็ได้
อะไรผมสั่งมาอยู่นะ แต่ว่ามัน
ดูสามร้อย
มันน่าจะหมดนะ
สามร้อย
น่าจะหมด
พี่เจนนี่มาไหม
ดูก่อนว่ามันยังคงเหลืออยู่
พี่โรเซ่ค่ะ
เออ
หรือเปล่า
ที่กับคุณอาที่จะมาทั้งคนเลย
เออ
ตอนนี้มาสองคน
ค่ะ
ความหน้าด้านของนี้
ตลกอ่ะ
มันเอาที่กระแสจริงนะ
สี่สิบเจ็ด ตัวนี้สี่สิบเจ็ดใช้ไม่ได้
เออสงสัยว่ามันไปบ้านตู้โอน
ค่ะน่าสงสัยจริงเอ้ยแล้ว ต้นมันมีปัญหาเดี๋ยวคุณเชนเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าคุณทักษิณจะจะไม่กลับมาใช่ไหมเราเคยเห็นที่คนก็สวนมาล่าสุดคุณทักษิณทำงานคนนี้
จริงๆด้วยนะ
จริง
โพสในสตอรี่เสกโลโซอ่ะเออ
จริงจริงเลยค่ะ
หน้าของหน้ากลับมาเรียบร้อย
โอ้
เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเช้านี้ก็คงไม่ต้องนอนต่อแล้วล่ะ
เออ
ยาวๆกันไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
ครับอ่ะถ้างั้นก็ไปสรุปความเห็นคุณผู้ชมเลยแล้วกัน
เออหน่อยก็หน่อย
เออถามเอาไว้ใน สามสิบสี่ เอช ดี Application นะครับว่าเฮียชูเนี่ยมาแฉว่าตกลงแล้วคุณทักษิณถอยแล้วไม่กลับไทยตามที่บอกว่าสิบสิงหาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับปรากฏคุณผู้ชมนี่ไม่ขาดนะ
ฮะ
ส่วนหนึ่งเกินเกือบครึ่งนะครับบอกจริงดิถอยจริงดิแต่เกือบเกินครึ่งบอกว่าแล้ว
ดิฉันว่าเข้ากันเอาเนี้ย
โอ้แต่ที่ดูที่ดูอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณทักษิณจะวนกลับมา
ต้องเอาค่ะในภาษาแกงั้นเดี๋ยวเราดูเฮียชูจะโพสอะไรใหม่บ้าง
อ่า
แหมสร้างกระแสให้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยนะคะคุณผู้ชม
อะไรหมดครับ อะไรหมดเดี๋ยวผมจะต้องไปหาซื้อก่อน
อ่ะเดี๋ยวพักจากเรื่องการเมืองมาดูเรื่องสวยงามกันหน่อยค่ะวันนี้พี่เชนเนี่ยพาตัวอย่างมาให้ดูเลยนะคะว่าพอใช้เซรั่มไวท์กลูต้าแล้วน่าจะเป็นยังไงโปรโมชั่นต้องดีมากแน่ๆเชิญพี่เชนกับคุณแซมเลยค่ะ
มีแต่สี่สิบเจ็ดนะ สี่สิบเจ็ดไมโคร
ไปค่ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมครับคุณเปิด
มีอะไร
นี้เลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าใหม่ประสบการณ์ใหม่สำหรับคนที่อยากจะเจาะจงเรื่องความขาวคือทาแล้วหน้าขาวขึ้นเลยนะ
นี่ก็สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดไมโคร สั่งอะไรมาอยู่นะ
หน้าใสขึ้นหน้าเด็กขึ้นแล้วใครมีสิวสิวหายใครมีฝ้าฝ้าหายแล้วก็ยังมีคณะกรรมการนะครับต้องบอกว่าตัวนี้คือเป็นสินค้าที่จริงๆแล้วอ่ะคือวิจัยมากว่าโกเซรั่มที่ขายมาเป็นล้านขวดแล้วแกแต่ตัวนี้มันกว่าจะสำเร็จรูปมันนานเหลือเกินแล้วกลายว่าตัวนี้คือสามขวดใหญ่เนี่ยจากขวดละพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยเราก็จะบอกว่าเออลดเหลือเก้าเก้าเก้าหนึ่งแถมสองคือโปรนี้
ใครหมดแล้ว ร้อยไมโคร เหลือแต่สี่สิบเจ็ดกับร้อยไมโครใช้ไม่ได้ เอาครับเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้ออะไรมาใส่ก่อน
ตัว นิดหนึ่งมันจะเข้าไปแค่นี้เลยนะครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันอี พีหน้าครับ